ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าอาเมน ฮาเลลูยา ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รอบนมัสการเริ่มต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของเราอาเมน และเราทั้งหลายเป็นคนของพระเจ้า เราขอมอบ พระวจนะ ที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานให้เราในเช้าวันนี้ ให้กับพี่น้องของเราที่อยู่ทางบ้าน ขอให้เรารู้ว่าเราเป็นใครในพระคริสต์ พระวจนะตอนนี้ได้กล่าวว่า เราบอกท่าน ว่าท่านคือเปโตร และบนศิลานี้เราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้ และพลังแห่งความตายจะมีชัยต่อคริสตจักรก็หาไม่ได้ เราจะมอบลูกกุญแจต่างๆแห่งแผ่นดินสวรรค์ให้ไว้แก่ท่าน สิ่งใดที่ท่านกล่าวห้ามในโลกสิ่งนั้นก็ถูกกล่าวห้ามในแผ่นดินสวรรค์ด้วยและสิ่งใดที่ท่านกล่าวอนุญาตในโลกสิ่งนั้นก็จะได้รับการอนุญาตในแผ่นดินสวรรค์ด้วยเช่นกันเอเมน ฮาเลลูยา เช้าวันนี้เราจะยกเสียงขึ้นต่อฟ้าสวรรค์ นมัสการพระเจ้าที่รักของเรา จงเข้ามาสรรเสริญ จงเข้ามานมัสการ เพราะนี้เป็นเวลา ที่แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไร ขอให้เป็นเช่นนั้นท่ามกลางเรา ให้แผ่นดินได้รับ พระคุณ ให้สวรรค์นั้นเคลื่อนลงมา นี่เป็นเวลาที่คนของพระเจ้าจะลุกขึ้น เป็นเวลาที่กองทัพของพระเจ้าจะเริ่มต้นดำเนินชีวิตใหม่กับพระองค์ มองจงมองที่กว้างไกลออกไปสีทองคงทุ่ง นาสุขใสพร้อมแล้วเพื่อพวกเราทำการ อำนาจทั้งสิ้นที่ในสวรรค์อำนาจทั้งสิ้นในโลกนั้นมีอยู่กับองค์พระเยซู
เสียงของพระองค์ดังขึ้นแล้ว พร้อมออกทัพประจันบาน เสียงของพระองค์เรียกชื่อให้เข้าประจำการ นี่เป็นเวลาที่เราจะลุกขึ้นยืนออกเดินตามบัญชาแม่ทัพของเรา พระเยซูทรงเป็นแม่ทัพผู้เกรียงไกร จะทรงนำเราไป เพราะนี่คือเวลาของพระองค์
ใช่ มา
มองจงมองที่กว้างไกลออกไปสีทองของทุ่งนาสุขใส พร้อมแล้วเพื่อพวกเราทำการ อำนาจทั้งสิ้นที่ในสวรรค์อำนาจทั้งสิ้นในโลกนั้นมีอยู่กับองค์พระเยซู เสียงของพระองค์ดังขึ้นแล้ว พร้อมออกทัพประจันบาน เสียงของพระองค์เรียกชื่อให้เข้าประจำการ เวลาที่เราจะลุกขึ้นยืนออกเดินตามบัญชาแม่ทัพของเรา พระเยซูทรงเป็นแม่ทัพผู้เกรียงไกรจะทรงนำเราไป เพราะนี่คือเวลานี่เป็นเวลาที่เราจะลุกขึ้นยืนออกเดินตามบัญชาแม่ทัพของเรา พระเยซูทรงเป็นแม่ทัพผู้เกรียงไกรจะทรงนำเราไป เพราะนี่คือเวลาของพระองค์
เป็นเวลาของพระเจ้าของเรา ที่ทรงเรียกทุกคนเข้ามาอยู่ด้วยกัน
เสียงของพระองค์ดังขึ้นแล้ว พร้อมออกทัพประจันบาน เสียงของพระองค์เรียกชื่อให้เข้าประจำการ นี่เป็นเวลาที่เราจะลุกขึ้นยืนออก เป็นบัญชาแม่ทัพของเรา พระเยซูทรงเป็นแม่ทัพผู้เกรียงไกร จะทรงนำเราไป เพราะนี่คือเวลาของพระองค์ เราจะบัญชาแม่ทัพของเรา พระเยซูทรงเป็นแม่ทัพผู้เกรียงไกร จะทรงนำเราไป เพราะนี่คือเวลาของพระองค์
จงมองที่กว้างไกลออกไปสีทองของทุ่งนาสุขใสพร้อมแล้วที่พวกเราทำการ เอเมน ฮาเลลูยา
เอเมนขอต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับเข้าสู่รอบนมัสการของคริสตจักรฮิมหาดใหญ่ ลำดับแรกเลยนะครับอยากจะต้อนรับพี่น้องนะครับที่อยู่ในกลุ่มคนทำงาน กลุ่มที่สองนะครับที่อยากต้อนรับนะครับคือขอต้อนรับพี่น้องนะครับกลุ่มครอบครัวนักธุรกิจนะครับทุกท่านนะครับที่ร่วมรับชมรอบนมัสการของเราในเช้าวันนี้นะครับ กลุ่มที่สามนะครับคือกลุ่มที่เขามีพลังและมีศักยภาพมากๆนะฮะขอต้อนรับนะพี่น้องกลุ่มวัยรุ่นนะครับนักเรียนมัธยมนะครับแล้วก็นักศึกษา กลุ่มที่สี่นะครับขอต้อนรับนะครับคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านนะฮะแล้วก็ผู้สูงอายุยุคใหม่นะครับที่รับชมรอบนมัสการของเราผ่านช่องทางออนไลน์ในวันนี้นะฮะ แล้วก็กลุ่มต่อไปนะครับอยากจะขอต้อนรับพี่น้องนะครับกลุ่ม International นะครับทุกท่านนะฮะที่รับชมทางไลฟ์ของเราทั้งใน ประเทศไทยนะฮะและต่างประเทศนะครับและเป็นพิเศษนะครับอยากจะต้อนรับผู้สนใจทุกท่านนะครับและทุกคนนะครับที่ร่วมรับชมในไลฟ์ของเราทุกช่องทางนะครับทั้ง Facebook Live และ YouTube Live นะครับ ขอต้อนรับนะครับทุกท่านนะฮะเข้าสู่รอบนมัสการที่หาดใหญ่นะครับหวังว่าช่วงนี้นะครับพี่น้องจะดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับเป็นอย่างดีนะฮะใส่หน้ากากอนามัยนะครับล้างมือบ่อยๆเว้นระยะห่างนะครับแล้วก็เลี่ยงในที่ชุมชนอยู่เยอะๆนะฮะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับให้พี่น้อง enjoy กับรอบนมัสการของเรานะครับ และขอให้พี่น้องได้พบกับการทรงสถิตของพระเจ้าด้วยการผ่านรอบนมัสการในวันนี้ครับพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับ
ใช่มา มาเฮ้ เฮ้ มา สรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน
เวลานี้เราจะร้องจากส่วนลึกของหัวใจ
เฮ้เฮ้เฮ้
เราโห่ร้องสรรเสริญในทุกสิ่งที่ทรงทำ
เอเมน
จากนี้ ตามพระองค์ตามพระองค์ทั้งหัวใจ และขอ รักพระองค์รักพระองค์ตราบนิรันดร์
อ่ะ
นี่จะเป็นเวลาอยู่เพื่อพระองค์ เพราะรักพระองค์นำข้าที่ไกล ทั้งหัวใจก็ยอมมอบให้พระองค์ เมื่อเราโห่ร้องเป็นเพลงสรรเสริญโอ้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  เมื่อเราโห่ร้องเป็นเพลงสรรเสริญโอ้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  เวลานี้เราจะร้องจากส่วนลึกของหัวใจ
ใช่
เราร้องสรรเสริญในทุกสิ่งที่ทรงทำ จากนี้ ตามพระองค์ตามพระองค์ทั้งหัวใจ และขอ รักพระองค์รักพระองค์ตราบนิรันดร์ นี่จะเป็นเวลาอยู่เพื่อพระองค์ เพราะรักพระองค์นำข้าที่ไกล ทั้งหัวใจก็ยอมมอบให้พระองค์ เมื่อเราโห่ร้องเป็นเพลงสรรเสริญโอ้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  เมื่อเราโห่ร้องเป็นเพลงสรรเสริญโอ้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 
ใช่
รักพระองค์จะทรงนำให้พวกเราได้ก้าวไป
ใช่
หมดหัวใจพร้อมถวายเพื่อพระนามพระเยซู จากนี้ ตามพระองค์ตามพระองค์ทั้งหัวใจ และขอ รักพระองค์รักพระองค์ตราบนิรันดร์ นี่จะเป็นเวลาอยู่เพื่อพระองค์เพราะรักพระองค์นำข้าที่ไกล ทั้งหัวใจก็ยอมมอบให้พระองค์เมื่อเราร้องเป็นเพลงสรรเสริญโอ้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  เมื่อเราร้องเป็นเพลงสรรเสริญโอ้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  เราทุกคนพร้อมยกพระนามพระองค์และถวายสรรเสริญนี่เป็นเวลาที่เราทุกคนพร้อมยกพระนามพระองค์และถวายสรรเสริญนี่เป็นเวลาที่เราทุกคนพร้อมยกพระนามพระองค์และถวายสรรเสริญนี่เป็นเวลาที่เราทุกคน พร้อมยกระดับพระองค์และถวายสรรเสริญ นี่จะเป็นเวลาอยู่เพื่อพระองค์เพราะรักพระองค์นำข้าชิดไกล ทั้งหัวใจก็ยอมมอบให้พระองค์ เมื่อเราร้องเป็นเพลงสรรเสริญโอ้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  เมื่อเราร้องเป็นเพลงสรรเสริญโอ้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 
ขอนมัสการพระองค์ ขอนมัสการพระองค์ ชั่วนิรันดร์ เรายกเสียงขึ้นสรรเสริญ นมัสการด้วยลมหายใจ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า เคลื่อนไหวและเทลงมาท่ามกลางเราที่นี่ องค์พระเจ้าต่อสู้เพื่อพวกเรา ทูตสวรรค์อยู่ท่ามกลางเรา ข้ายินดีที่รู้ว่าพระองค์สวมมงกุฎแห่งชัยชนะ ทรงเป็นป้อมปราการเป็นความรอดเป็นสหายและพระผู้ไถ่ เพราะพระคุณข้าจึงอยู่เพื่อนมัส การ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้
ยิ่งใหญ่กราบต่อหน้าพระนามพระองค์ ความกลัวนั้นมาลายเพราะว่าทรง ทรงมงกุฎแห่งชัยชนะ ให้สถานนี้ล้นพระสิริให้เต็มล้นไปด้วยฤทธา เพราะพระคุณข้าจึงอยู่เพื่อนมัสการ ฮาเลลู ยา พระองค์ทรงมีชัยพระองค์ทรงมีชัย ฮาเลลู ยา พระเยซูทรงมีชัยเหนือโลกา เจ้าพระองค์ทรงพระ พระองค์เฝ้าวิงวอนเพื่อพวกเราผู้หลงหายทรงนำกลับมา เป็นพระเจ้าที่ไม่เคยพ่ายแพ้ทรงมงกุฎแห่งชัยชนะ พระเยซูองค์พระเมสสิยาเป็นความหวังของเราทั้งหลายเพราะพระคุณข้าจึงอยู่เพื่อนมัสการ ฮาเลลู ยา พระองค์ทรงมีชัยพระองค์ทรงมีชัยฮาเลลู ยาพระเยซูทรงมีชัยเหนือโลกา ทุกอำนาจทั้งสิ้นก้มกราบทุกประการทั้งสิ้นทรงทำลายเพราะทรงครอบครองมงกุฎแห่งผู้มีชัยแห่งผู้มีชัยทุกอำนาจทั้งสิ้นก้มกราบ ทุกประการทั้งสิ้นทรงทำลายเพราะทรงครอบครองมงกุฎแห่งผู้มีชัยแห่งผู้มีชัยทุกอำนาจทั้งสิ้นก้มกราบ ทุกประการทั้งสิ้นทรงทำลายเพราะทรงครอบครองมงกุฎแห่งผู้มีชัยแห่งผู้มีชัยทุกอำนา ทั้งสิ้น ทุกประการทั้งสิ้นทรงทำลายเพราะทรงครอบครองมงกุฎแห่งผู้มีชัยแห่งผู้มีชัย
กางเขนพระองค์ทำสำเร็จ ทรงถูกฝังอยู่ในอุโมงค์ ทรงต่อสู้มีชัยเหนือความตาย เป็นพระเจ้าแห่งชัยชนะ
ฮาเลลู ยา พระองค์ทรงมีชัยพระองค์ทรงมีชัย ฮาเลลู ยา พระเยซูทรงมีชัยเหนือ โลกาทุกอำนาจทั้งสิ้นก้มกราบ ทุกประการทั้งสิ้นทรงทำลายเพราะทรงครอบครองมงกุฎแห่งผู้มีชัยแห่งผู้มีชัยทุกอำนาจทั้งสิ้นก้มกราบ ทุกประการทั้งสิ้นทรงทำลายเพราะทรงครอบครองมงกุฎ แห่งผู้มีชัยทุกอำนาจทั้งสิ้นก้มกราบ ทุกประการทั้งสิ้นทรงทำลายเพราะทรงครอบครองมงกุฎแห่งผู้มีชัยแห่งผู้มีชัยทุกอำนาจทั้งสิ้นก้มกราบ ทุกประการทั้งสิ้นทรงทำลายเพราะทรงครอบครองมงกุฎแห่งผู้มีชัยแห่งผู้มีชัย